สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ่าวเขียดมารายงานตัว
ขัดตัว
ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือหลังจากที่บ่าวเขียดไม่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบ ล่าสุดที่บ่าวเขียดมาถ่ายคลิปกับผมเนี่ยก็คือบ่าวเขียดนะ คือมาช่วงปู่พญาเต่า ที่มันออก 19 ช่วงนั้นบ่าวเขียดมันมา ช่วงนี้งานรัดตัวมาก เห็นปะ
ครับ
งานรัดตัวปะ
รัดตัว
ที่นี่มารายงานตัวกับเอฟซีเดี๋ยวที่นี่วางใดเนี่ย
มันขึ้นหนัก มันโหนะ
รู้ปะ
ครับ
เป็นยังไง
นอนหาขึ้นหนักยังมา
มันว่า
นอนบ้านหนักมาก นอนนั้น
วันที่
เตือน
เฮ็ดหยังอยู่เฮียน
นอนซื่อ
แล้วเป็นหยังคือบอกอ้ายว่ายาก เฮ็ดนาซอยเพิ่นอยู่จั่งซี้จั่งซั้น คือว่าจั่งซั้น ว่าเด้อ เจ้าของคือมาตอบว่าอยู่ซื่อ
ผมข้อยเฮ็ดงานหลายอยู่นะครับ
เฮ็ดงานหลายอยู่ ช่วงนี้งานรัดตัว ไป ยกตัวอย่างคืองานแบบไหนบ้าง
อยู่บ้านนะครับ มา
งานอยู่บ้าน อดิเรกเลยคืออยู่บ้าน
ครับ
อ๋อ งานอยู่บ้าน แล้วแบบไหน แบบที่บ่าวเขียดทำงานอ่ะ
มันเฮ็ดงานคือ โอ้โหนะครับ
เฮ็ดงานบ่ฮู้
ครับ
ทำงานแบบไม่รู้ ก็มีเหตุผลนะ เฮ้ย ยังไงต่อ
ไอ้ในหัวนะ
อ๋อ ฮู้แล้ววะ ครับ คือหมายถึงว่าพี่ถามเขียดว่า เขียดมีงานแบบไหนที่อยู่บ้านที่ทำงาน ช่วงนี้งานรัดตัว ยังไง หรือว่าถ้าพี่จะไปเรียกบ่าวเขียดมาถ่ายคลิปก็ต้องแซงคิวใช่ไหมหรือยังไง
คือน้ำมาเลย คือน้ำมาเห็นนะครับ
คือไม่เห็น เอา สามารถปลีกตัวมาได้ไหมเวลามีงานอย่างเงี้ย
มันมา
ไม่ได้มาเลย อ๋อ พูดกับพี่ พูดภาษากลางนะ ภาษาไทยนะ ก็เป็นไงบ้างที่ว่าพี่บอกว่าไม่ได้มา
พี่อำมาหาเพิ่น
ภาษากลางครับผม ภาษากลาง ภาษาไทย
ภาษาไทยอะ พี่อำมานอนในบ้าน มันมา
ไม่ได้มา
ครับ
ก็อยู่เฮียน
อยู่ในเฮียนครับ
อ๋อ อยู่ในเฮียนนะครับผมเนาะ ก็เป็นไงช่วงนี้อุดมสมบูรณ์กินข้าวอิ่มหนำสำราญแซ่บบ่
แม่นครับ คือแซ่บ
แซ่บนะ เอาล่าสุดกินกับอะไร
ส้ม
ส้ม
ส้มหมู
ส้มหมู ก็มีเหตุผลดีนะครับผม
ยังไม่เฮ็ด
อ๋อไม่เฮ็ดเอาใครทำส้มหมูให้กิน
แม่
แม่ใช่ไหม แม่ว่าไง
เฮ็ดส้มให้
เฮ็ดส้มให้โอ้ ส้มให้ มาที่นี่ เป็นแน่ๆเดี๋ยวมาบอกกับ <coughs> ผมปาเคฟี่เขาถามหากันถามมาบ่าวเขียดไปไหนบ่าวชัยไปไหนบ่าวชัยก็ถ่ายให้ดูแล้วคือบ่าวชัยก็ติดงานภารกิจเนาะก็อย่างบ่าวเขียดก็อีกคนนึง ก็ภารกิจเยอะใช่ไหม
ครับ
เยอะมากงานรัดตัวนะครับผมเนาะล่าสุดก็คือว่างานอดิเรกคือนอนอยู่เฮียนนะครับผม เนาะ
อันนี้เคยทำมันในหัวเคยเนี่ย ในเคยมันทำ อันนี้คืองานเลยมันทำมันละ เมื่อไรนะหัว ไปกันละ
โอ้มีเหตุผล ใช่ไหม งานประจำก็คือว่าสำหรับไปงานศพคนตายอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คืองานประจำของบ่าวเขียดนะครับเพราะว่า อย่างบ่าวเขียดนี่เพื่อนที่ตามหลักถ้าไม่ได้มาถ่ายคลิปกับผมเนาะคือบ่าวเขียดนี่เขาก็ งานประจำเขานี่สมมติว่าถ้ามีงานศพตรงที่ไหนเขาจะไปเป็นประจำที่นั่นหรือว่าไปนอนที่ บ้านงานศพตรงนั้นเลยคือบ่าวเขียดจะไปช่วยงานเขาแล้วก็ เวลา ไปเสิร์ฟน้ำให้แขกอะไรประมาณเนี้ยสังเกตนะถ้าวันไหนบ่าวเขียดมาถ่ายคลิปผมหรือว่ามีงานศพเนี่ยแกจะไม่ได้ไปเพราะมาถ่ายคลิปผม บางทีก็ ชาวบ้านก็บอกโอ้บ่าวเขียดคือว่าไปนี่บ่มีผู้ใดเสิร์ฟน้ำให้แขกเลยนี่ จากที่เขาแบบ ชาวบ้านเขาเคยว่าล้อนะเอาไปมาขาดบ่าวเขียดไม่มีคนมาเสิร์ฟน้ำให้
แม่นแล้วเรามันคือ
ไม่มา
บ่หาคืนหนึ่งเข้ามาบ้านนี่ ให้หาเงินก่อน
หาเงินก่อน
มื้อใด
หาเงินไปเฮ็ดหยังเนี่ย
อะ
หาเงินเฮ็ดหยังแต่งเมียหรือจั่งใด
มันแม่นอันนี้คือหลาน อยู่ในบ้าน
หลาน อ๋อเอาได้ยินว่าหาเงินไปเฮ็ดหยังเนี่ย สิหาเงินไปนี่
หาเงินซื้อโทรศัพท์
ซื้อโทรศัพท์โอ้อยากได้โทรศัพท์
ครับ
ที่นี่ได้ยินว่าหาเงินนี่สิปะยางรถพร้อม ยางหัวครับผมอยากสิปะยางรถครับผม
เนี่ย คันเดียวนี่
นะครับ เห็นปะ
แม่น
โอ้ <laughs> นะครับหลังจากที่บ่าวเกียรติเพิ่นมาได้มาถ่ายคลิปกับผมโดนเนาะก็ แล้วก็เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะกล้องออกก่อน คือก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปกับผมก็โดนเติบนะคือตั้งแต่บ่าวชัยไปทำงานบางคนก็ว่าเอ้ยบ่าวเกียรติไปไหนบ่าวชัยไปไหนบ่าวชัยก็ถ้าว่างๆเขาจะมาหาที่จริงเขาก็มาหาทุกวันแหละแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปด้วยเขากลัวจะตื่นสายซึ่งจะไปถ่ายไปทำงานตอนเช้าอย่างคือบ่าวชัยนะแต่สำหรับบ่าวเขียดเนี่ย คือเขาก็ไปกับพี่ชายเขา แล้วก็ไปทำไร่ทำนาเนาะ หรือว่าไปขุดมันกับพี่ชายเขา คือพูดง่ายๆหรือถ้ามีงานอย่างอื่นเขาก็ไปคือบ่าวเขียดนี่ เราเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าคือแกก็โตเตะไปเรื่อยเปื่อยอยากจะไปนู่นก็ไปอยากจะไปตรงนี้ก็ไป คือเราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบทเขาจะมาหาเขาก็มาหาเวลาบทผมจะเรียกเขามาถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ก็ไม่อยู่บ้าน บทจะอยู่บ้านก็อยู่นะครับบางทีต้องไปเรียกแต่เช้าเลยก็มีใช่ไหมเขียด ช่วงนั้นผมจะไปเรียกแต่เช้าเพื่อจะได้มาถ่ายคลิปด้วยกันแต่วันนี้ก็บางครั้งเนี่ยไปหาเกสายเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหนบ้างคือเราก็ตามหาไม่เจอ นะครับผมนะ นะครับ เออครับผมนะครับ อ๋อ โทรศัพท์ นะครับ นั่นแหละครับผม คือด้วยการอย่างบ่าวเขียดก็นี่แหละ คือบอกว่ามันไม่ว่างนะครับ งานอดิเรกก็คือนอนอยู่เฮียนนะครับผม แม่นบ่
แม่นนะครับ
นอนอยู่เฮียนแล้วก่ายหน้าผากไหม
แม่น
ก่ายหน้าผากนะครับผมเนาะ เอาตามนั้นล่ะ ก็มาบอกให้ชูฟูฟัง เออ นะครับผมเนาะ กับสำหรับบ่าวเขียดเพิ่นก็มาถ่ายคลิป เดี๋ยวจะพาบ่าวเขียดไปถ่ายคลิปที่ ไปบ่อพันขันดีกว่าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะพาบ่าวเขียดไปถ่ายคลิปที่บ่อพันขันนะครับผมเนาะ ที่ถ่ายภูพานนะครับ เบิ่ง เอา โอเคนะครับ เอาแค่นี้นะครับ ครึ่งมาบอกกล่าวให้แล้วนะครับ ที่ได้เห็นกันหมดแล้วนะครับผมเนาะ อ้าว โอเคครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ